วันนี้นะครับเอาใจคนปลูกแพรเซี่ยงไฮ้โดยเฉพาะเลยนะครับสำหรับมือใหม่เลยนะครับที่ไม่ใช่ว่าเราจะปลูกอย่างเดียวนะครับแล้วก็ไม่รู้วิธีดูแลเขานะครับผมจะทำยังไงให้มีดอกตลอดรอดฝั่งตลอดทั้งเดือนทั้งปีนะครับผมก็เอาสูตรเร่งให้เลยนะครับก่อนจะเข้าไปรับชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ก็นะครับผมก่อนจะไปบำรุงนะครับวันนี้อัปเดตนะครับถั่วพุ่มนะครับตอนนี้นะโตเร็วมากนะครับผมด้วยปุ๋ยอินทรีย์นะครับชีวภาพนะครับจากเศษอาหารนั่นเองนี่ที่เคยทำคลิปไว้นะครับตอนนี้เขาโตเร็วมากๆนะครับผมก่อนจะไปบำรุงนะครับขอพรวนดินตรงนี้ก่อนนะครับเพราะว่ามีเวลาเยอะนะครับวันนี้ก็เลยว่าจะลงผักนะครับกะว่าจะลงผักชีฝรั่งนะครับผมเรียกชื่อถูกหรือเปล่านะเดี๋ยวไปดูกันพรวนดินให้รอบๆเลยนะครับเพราะว่าลงไอตัวต้นไม้เขียวๆผักเขียวๆเนี่ยจำไม่ได้ว่าชื่อผักอะไรนะครับก็ลงไปแล้วเขาไม่ลามทุ่งให้เรานะครับเราก็ลงไอ้นี่ไปเลยผักชีฝรั่งนะครับเมล็ดมันเหลือนะครับก็โรยไปแบบนี้เลยนะครับโรยให้ทั่วๆเลยนะครับผมเดี๋ยวเขาก็จะเกิดนะครับใช้เวลา120วันในการเก็บเกี่ยวนะครับ จากนั้นนะครับผมมาเตรียมน้ำในการบำรุงแพรเซี่ยงไฮ้ของเรานะครับผมก็วันนี้จะใช้ปุ๋ยนะครับปุ๋ยแบบปุ๋ยฮอร์โมนผักแบบนี้นะครับนี่นะครับสีฟ้าๆนะครับแต่ว่าจะไม่ใช้ตัวเดียวนะครับจะใช้ผสมคู่กับตัว Easy Coat สูตร 14 14 เร่งรากเร่งดอกนะครับรากเดินดีอะไรเดินดีก็คือดอกแข็งแรงดอกใหญ่มากๆนะครับสำหรับแพรเซี่ยงไฮ้นะครับ เหมาะมากนะครับให้ซื้อมาใช้นะครับสำหรับใครที่ไม่มีดอกเลยนะครับก็วิธีการผสมผมนะครับก็ใช้ปริมาณเท่านี้นะครับ ใส่ลงไปในน้ำที่รองอยู่นะครับแล้วก็ Easy Coat นี่แบบนี้เลย 14 14 ใส่ลงไปจากนั้นนะครับเราก็ต้องคนให้มันละลายเลยนะครับเพราะว่าเขาเป็นปุ๋ยเม็ดละลายช้านะครับต้องละลายอย่างดีนะครับถึงจะนำไปใช้งานได้นะครับ ก็เอาสูตรเร่งเลยนะครับนี่สูตรนี้คนไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็สังเกตดูว่าละลายหมดทุกเม็ดหรือยังนะครับถึงนำไป ราดแล้วก็ไปรดนะครับใช้งานได้นะครับวิธีการใช้งานก็นำไปรดราดแบบนี้นะครับผม วิธีนี้นะครับให้ใช้สัปดาห์ละ1ครั้งเท่านั้นนะครับ หรือ ใคร ใส่แค่ Easy Coat อย่างเดียวนะครับให้ อย่างเดียวก็ได้ไม่ต้องใช้เม็ดสีฟ้าฮอร์โมนผักก็ได้นะครับสัปดาห์ละครั้งเท่านั้นนะครับผมนี่เรารดราดไปเลยนะครับให้ทั่วๆทุกกระถางนะครับผมใครมีเยอะก็ราดไปให้ครบนะครับรับรองว่าดอกใหญ่ดอกดกดอกหนาดอกโต มากๆนะครับผมดอกไม่ทิ้งช่วงแบบนี้เลยนะครับผมใครที่FC เพื่อนๆที่ติดตามมาก็จะรู้นะครับว่ากระถางเนี้ยเขาทิ้งดอกไปสักพักนะครับผมก็พยายามบำรุงนะครับทุกวิถีทางนะครับทุกสูตรนะครับตอนเนี้ยคือดอกกลับมาหมดแล้วนะครับผมดอกหูดอกใหญ่ดอกหนามากๆนะครับผมไม่น้อยหน้ากันเลยนะครับกับกระถางขาวกระถางขาวนี่คือเขานอนวินเขานอนชนะมานะครับดอกเขามีหมุนเวียนมาตลอดนะครับเขาไม่แบบว่าไม่เหี่ยวแห้งไม่ตายไม่ทิ้งดอกนะครับผมส่วนกระถางชมพูนะครับนี่ บานเย็นก็มานะครับชมพูอ่อนนี่ก็สับเปลี่ยนหมุนเวียนนะครับผมมีดอกตลอดทั้งเดือนเลยนะครับผมก็วิธีนี้วิธีบำรุงต่างๆผมก็แนะนำให้ใช้กันสับเปลี่ยนหมุนเวียนกันไปนะครับผมเพราะว่าอะไรนะครับเพราะว่าผมเคยทำวิธีบำรุงหมุนเวียนไว้ให้แล้วนะครับผมก็นะครับสำหรับวันนี้นะครับหากชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์นะครับกดแชร์นะครับกดติดตามกด Subscribe ให้ด้วยนะครับเดี๋ยวคราวหน้านะครับจะเอาเทคนิคดีๆนะครับในการดูแลแพรเซี่ยงไฮ้มาฝาก FC ที่รักในแพรเซี่ยงไฮ้ทุกคนนะครับทำยังไงบำรุงยังไงปลูกยังไงให้ดอกแข็งแรงดอกใหญ่ขนาดนี้นะครับผมก็มีคำตอบในช่อง INDY GARDEN นะครับก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสำหรับวันนี้นะครับบ๊ายบาย